สวัสดีครับ วันนี้สั่งของมาจาก เว็บไซต์ Lazada นะครับ เป็น ผมสั่งไปนี่เป็น หินเจียไร้สายนะครับ ราคานี่ถูกมากครับ มันจะเป็นไร้สายหรือมันจะมีสายนะครับ ต้องมาดูกันครับ มาดูการแกะกันครับ มาลุ้นกันหน่อยครับว่า จะได้แบบไร้สายหรือว่าจะได้แบบ มีสายครับ ราคาถูกมากครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเปิดเลยครับผม สั่งแบบราคา ถูกกว่าเพื่อนเลยครับ กลัวๆอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ ว่ามันจะเป็นไร้สายหรือว่ามีสายครับ อันนี้ไม่มีแบตนะครับ สั่งแบบไม่มีแบต สั่งแบบเครื่องเปล่านะครับ ถ้าได้แบบไร้สายจริงๆก็ถือว่า ผมได้ราคาถูกมากครับ ถือว่าถูกจริงๆ นี่ครับกล่องห่อมาอย่างดีนะครับ แพ็คมาอย่างดีครับ น้ำหนักก็พอใช้ได้นะครับ น้ำหนัก แต่ต้องมาลุ้นกันครับผม ว่าจะเป็นไร้สายหรือจะเป็นแบบสายครับ ความเสี่ยงมากครับ มีความเสี่ยงจริงๆ แพ็คมาดีมากครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน หลอกกันเล่นหรือเปล่า โอ้ น่าเป็นแบบไร้สายจริงๆนะครับ พี่น้อง ราคาถูกมาก โอ้ มาแล้วครับผม ถือว่าไม่โดนหลอกนะครับ โอ้แจ๋วเลยครับผม ถือว่าไม่โดนหลอกนะครับ โอเคนะครับของอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะราคา400กว่าบาทเองครับผม นี่นะครับ เปิดให้ดูประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ หลังจากเปิดแล้วเราก็จะมาลองตัดกันดูนะครับผม ว่าจะใช้งานได้ไหมครับ อันนี้แบตของผมเองนะครับผม แบตนี้จะไม่มีมานะครับอันนี้เป็นแบตของผมเองนะครับแบตมาจิต้า ได้ผมได้แต่เครื่องเปล่ามานะครับ อันนี้ก็ใบของผมเองนะครับไม่ได้เขาไม่ได้แถมมานะครับใบ เราซื้อใส่เองนะครับแล้วก็แบตของเราเองนะครับ ผมได้แต่ตัวเครื่องมานะครับได้แต่ตัวเครื่องมา ตัวเครื่องก็ประมาณนี้ครับ ก็จะบอกเป็นมอเตอร์ แบต มอเตอร์ลิเธียมนะครับจะบอกเป็นมอเตอร์ลิเธียม ลิเธียม power นี่นะครับ อันนี้แบตของผมนะครับแบต3แอมป์นะครับ <coughs> มาสด้า3แอมป์ ก็งานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ที่กดสตาร์ทนะครับ มีปุ่มเร่งด้วยนะครับ ปุ่มเร่ง3เบอร์นะครับ3เบอร์มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เหมือนพัดลมเลยครับเหมือนพัดลมเลย เห็นตรงไฟเขียวๆไหมครับ นี่ จะกดย้ำไปเรื่อยๆครับ กดตรงเบอร์1ต้องเป็นขีดๆนะครับขีด1ขีด2ขีด3นะครับ แล้วก็มีระดับ แบตเตอรี่ครับ3ขีดครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเร่งไว้เบอร์สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดเหล็กให้ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถตัดเหล็กได้ไหมครับผม ต้องลองกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะตัดเหล็กกล่องตัวนี้ดูนะครับผม กล่องตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะ น่าจะตัดหลายรอบอยู่ครับ เดี๋ยวกล่องเล็กกว่านี้หน่อยนะครับจะได้ตัดทีเดียว อันนี้ผมตัดไปทีนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมตัดตัวนี้นะครับ ตัดเหล็กกล่องตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับผม ว่ามันจะขาดไหมครับ รอแป๊บนึงครับผม เอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับว่า เครื่องนี้จะตัดเหล็กได้ไหมครับผม ในราคา 489 บาทนะครับผม ไม่มีแบตนะครับแบตหาเอาเองนะครับผม แล้วก็ใบตัดหาเอาเองนะครับ มาดูกันเลยครับผม เรียบร้อยครับผม ขาดไปแล้วครับ อยู่ใกล้ๆครับ ห้อยตองแต่งเลยครับ ไม่กล้าจับนะครับมันร้อน ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน